สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี่นะคะ ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าวิ่งรูดแค่เม็ดเดียวนะคะ ขนาดวิ่งรูดหลายตัวนะคะ ก็ยังไม่ได้ไม่โดนนะคะ ขนาดสองตัวเนาะอันนี้ก็คือเม็ดเดียวนะคะ ใครอยากลองวัดดวงวัดใจก็พิจารณากันดูนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดละค่ะแอดก็ ทำตามสูตรให้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ หลุดสามงวดติดแล้วนะคะ ตัวเด่นของมันนะขึ้นได้ค่ะ แต่ว่า ตามสูตรมันไม่ให้ตัวที่มันออกนะสิคะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะสี่ห้าสองมันให้แอดมาสองงวดนะคะ อันนี้คือตามสูตรสองงวดนะคะ แต่ว่ามันดันให้ตัวเด่นเป็นสี่นะคะ ถ้าให้เด่นตัวเด่นเป็นห้าทั้งสองงวด หรือว่าสองทั้งสองงวดนี่โอ้โห ผ่านฉลุยเลยนะคะ น่าเสียดายมากนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ บางท่านก็เอาไปรูดหมดเลยนะคะ เพิ่นกะมานกะเฮงกะปังกันเนาะสูตรอันนี้เป็นสูตรงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยทุกคนลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูสูตรงบน้อยสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดก็ยังตามอยู่นะคะ ใครที่จะเลือกไปตัวไหนก็พิจารณากันเอานะคะ หลายๆท่านนะคะแอดแอดไปซีเพิ่นไปหาจังทีเพราะว่าสูตรมันให้เอ่อสูตรมันให้นะคะ สูตรมันให้สี่ห้าสองใช่ไหมคะทุกคน เออ มาดูงวดนี้นะคะ สูตรจะให้ตัวไหนนะคะ ซึ่งก็หลุดเป็นสามงวดที่สามแล้วนะคะ หลังจากปังนู่นงวดนู้นที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดนะคะสามงวดแล้วเนาะสามงวดนะคะ พิจารณากันดูนะคะ เออบ่แม่นงวดนี่บ่ว่าสี่สีมาค่ะ หรือสีจังใดค่ะ แต่ว่างวดนี้นะคะ มีทรงเป็นเบิ้ลเป็นหามไหมนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ เพราะว่า สูตรมันแปลกๆนะคะ สูตรแปลกๆ สูตรมาเลขคี่หลายค่ะค่ะ เลขคี่เยอะนะคะ ทุกคนจะชนกันกับทุกท่านไหมนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์นะคะ เอาใครมีดับเลขนี้นะคะ เอาคอมเมนต์มาเลยนะคะ ชุดสรุปนะคะเลขล่างนะคะ เลขล่างอย่างเดียว เอฟ ซี ว่าขอเลขล่างแน่แอดขอลักลอยแน่แอดว่าสั่นแอดว่าท่านได้เฮ็ดเลยค่ะเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะไลฟ์สดจบก็ไปกินข้าวกินข้าวก็มาทำเม็ดเดียวให้ทุกคนนะคะ <coughs> โอ้ยโหอภัย <coughs> โอ้ย <coughs> คืออยากกินลูกอมแท้เนาะบัด คอแห้ง นี่นะคะ งวดก่อนก็มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออกนะคะน่าเสียดายมากๆ โอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะ <coughs> แอดเว้าบ่ได้ล่ะค่ะห่วย บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าสิบ่ออกบ่ตัวนี้ <coughs> ตอนบ่อัดคลิปก็บ่ไอได้เยอะ โอ้ย นี่นะคะ กินข้าวเสร็จก็รีบมาทำตรงนี้ให้ทุกคนนะคะ ตอนเย็นก็รอชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปเพราะว่าแอดยังไม่ได้ทำสักสูตรเลยนะคะ ของแอดนะคะ คอยนะคะแต่เบิงซีรีส์อยู่ค่ะ โอ้ย เอามาดูกันนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนเนาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อ่าเราจะรอดกันไหมนะคะ วันจันทร์หลุดไปแล้วนะคะ อันสูตรนี้พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ เวลาได้ก็ได้เวลาไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรเม็ดเดียวค่ะ สูตรเม็ดเดียวสูตรวัดดวงวัดใจนะคะใครอยากได้หลายโตค่ะ ใครอยากได้ชัวร์ๆเลยไปเลขไหลเลยนะคะ เลขไหลนี้น่าลุ้นมากเลยนะคะ สงสัยจะเดินยาวนะคะห้าเก้านี่ โอ้เจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้าสรุปแล้วไหลเรา มาทุกงวดค่ะ งวดละสองเด้งสามเด้งก็ว่าไป <coughs> งวดนี้งวดนี้มัน <coughs> สวย <coughs> เอาคือเป็นแนวนี้ <coughs> ตายละอัดคลิปบ่ได้แล้วบาดนี้ <coughs> งวดนี้มันก็ยังมีติดมานะคะ ติดมามาดูกันซิว่าสูตรมันจะให้เราถูกตัวไหมนะคะ เพราะว่ามันจับให้แค่สามตัวนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เป็นสูตรแม่นะคะ เป็นสูตรแม่ของ สูตรเอ่อเม็ดเดียวนะคะ เป็นสถิติให้ดูเลยนะคะ ทุกคนเป็นสถิติให้ดูเลยท่านที่จะไปนะคะ พินิจพิจารณางวดก่อนก็ติดเกือบนะคะ ถ้าสูตรมันให้ สองแปดห้านี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูแอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ไม่รู้สูตรจะพาเข้าป่าเข้าดงไหมนะคะ ตรงใจค่อยจัดนะคะ ถ้าไม่ตรงใจก็ผ่านเลยนะคะ ทุกคนผู้ใดผู้ใดเก่งก็เอามาแบ่งปันแอดนำเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ เม็ดเดียวเนาะขนาดไปสองตัวสามตัวยังหลุดค่ะ อันนี้ใครอยากวัดดวงก็ลองเบิ่งค่ะ เข้าก็ได้เต็มๆค่ะ ไม่ได้งวดหน้าสู้ใหม่นะคะ เอาเม็ดเดียวนะคะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ลองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเม็ดเดียวนะคะ สูตรงบน้อยนะคะ ให้ไปที่สามค่ะ สามห้าสามเก้านะคะสามห้าเก้านะคะ อันนี้มันมาทั้งห้าทั้งสองเลยเห็นไหมมันมาทั้งห้าทั้งสองอันนี้ก็มาทั้งห้าทั้งสองแต่สี่ไม่มานะคะสี่ไม่มางวดงวดนี่ก็บ่เป็นสิแม่นหาเก้าบ่มา ห้าเก้านะคะห้าเก้าน่าลุ้นมากสวยสวยๆนะคะหนึ่งห้าเก้านะคะ เลขไหลตัวใหม่ของเรานะคะ เดินดีมากๆเลยนะคะ งวดละสองเด้งสองเด้งตลอดเลยเนาะเอ้ย ตะอ่อนส่วนผู้ใดไปหาเก้าหาเก้าหาเก้า หนึ่งห้าบ่ โอ้ตามนี้แหละค่ะทุกคน แอดก็ว่าเป็นหาอีกนี่งวดนี่ห้าสวยนะคะ นี่ห้าอยู่ตรงกลางนี่เข้าทุกงวดเลย <laughs> ห้าห่วยว่ามันมันสิเป็นเก่าซะบ่ค่ะนี่สองอยู่ตำแหน่งสุดท้ายนี่มันก็เข้าไปที่สองเนาะมันให้แบบนี้แอดก็ทำให้แบบนี้เลยนะคะนี่ตำแหน่งมันแบบนี้วางแบบนี้เลยนะคะ แอดให้สามค่ะทุกคนสามค่ะ เพราะว่าสูตรมันให้สามเนาะสามสามห้าสามเก้านะคะสามห้าเก้าเอามาดูกันนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาและวิเคราะห์กันเอานะคะไผสิตีลังกากะตีเอาค่ะสามเก้ากับสามหกพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเด้อตามนี้เลยนะคะ สูตรมันให้ตามนี้เอามาดูสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็คือเอานี้แหละค่ะ มาทำไอ้นี่นะคะ เอาเอาเอาสูตรเอ่องบน้อยนี่แหละค่ะ มาทำเป็นไอ้นี่เนาะใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครจะดูเป็นต้นทางดูเป็นแนวทางกันก็ว่าไป สูตรนี้แอดแยกเม็ดเดียวนะคะ มาจาก มาจากไอ้นี่นะคะ มาจับกับคู่ยี่สิบห้าชุดนะคะยี่สิบห้าชุดนี่เลยนะคะ ก็จะได้สามนะคะสามเม็ดเดียวเนาะก็จะได้สามเก้าอุ้ยก็จะได้สามเก้านะคะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสิบสามนะคะห่วยห่วยว่ามันสิเบิ่นบ่โอ้ยคือถือใจอีซอยแท้สูตรอื่นยังไม่ทันได้ทำเลยนะคะ ไม่รู้ว่าติดเอ่อดับล่างเอ้ยติดอันไม่มาด้วยกันล่างหรือเปล่านะคะเอาลองพิจารณากันดูค่ะสามเก้านะคะสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามนะคะ ไม่รู้จะชนกันกระเด็นล่างไหมนะคะ เออจะแปลกตัวใดว่าชนกระเด็นล่างมันกับโบมาเฮ้ยเอาลองเบิ่งค่ะสามสีมาอยู่บ่ค่ะสามเอาตอนนี้เอ็ดก็นึกว่ามันอันนี้ซื่อๆเนาะสามนะคะวันนี้สูตรให้ไปที่สามนะคะทำใหม่ๆสดๆร้อนๆเดี๋ยวสูตรอื่นนะคะ เจอกันกับชุดสรุปเดี๋ยวแอดสรุปให้ค่ะทำแป๊บเดียวว้าทำแป๊บเดียวสันว่าในกระเตืองเฮ็ดยั่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ไม่เกินสองทุ่มนะคะสองทุ่มเนาะสองทุ่มเรามีนัดกันนะคะ ใครที่ยังไม่นอนก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ชุดสรุปจะมีทุกสูตรให้นะคะ รวมทั้งตัวตัดให้ด้วยนะคะ ตัวตัดเอ่อชุด ยี่สิบห้า คู่เนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ